สวัสดีครับพบกันในรายการนะยิปซีโอสิริกรนะครับนะก็เข้ามากันได้เหมือนเดิมครับนะ ในรายการของเราในรอบนี้กรุณากดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ
มีคนสวัสดี
นะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับใน
แชร์ยังแชร์ยัง
นี่ไงกำลังแชร์อยู่เนี่ย
ไม่ใช่เขาแชร์ยังเขาแชร์
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนอ๋อแชร์แล้วสวัสดีครับนะ ก็กดแชร์ได้นะครับนะโจคิม กียุน
พิมพ์
นะเป็นเกาหลีหรือไงครับ
พิมพ์
คิมกียุนเนี่ย
พิมพ์
นะ
พิมพ์ แชร์แล้วพิมพ์
พิมพ์ ได้ยังไงอ่ะ
พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเนี่ย
มาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับพิมพ์เข้ามาครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับนะ
ขอคำถามเดียว
ได้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมนะ ท่านอาจารย์โอก็คอยกำกับอยู่ด้านหลังนะครับ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะโจคิมกียุนนะเจ้าจะถามอะไรก็กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามเห็นกดแชร์แล้วนะ ก็พิมพ์เข้ามาได้เลย นะพิมพ์เข้ามาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับ นะกดแชร์ออกไปแซ่ นะมาเข้ามาครับกดแชร์ให้มีผู้แชร์ขึ้นนะครับนะ เม18อีกนานไหมคะแฟนชื่อโฟรจะกลับมาหาหนูอ่ะเดี๋ยวดูให้ละกันไพ่บอกมีโอกาสกลับมาครับ3วันนี้ครับนะ ยุ้ย วันนี้จะมีโชคถูกหวยไหมเปร มีโอกาสถูกนะไพ่ว่างั้นนะเป็นไพ่เดอะซันนะ มีโอกาสถูกนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว เพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็ว เร็วแซ่ นะ อย่าลืมเสกคนละ 9,999 แชร์ไง กดแชร์ออกไป เร็ว เนี่ยยิ่งกดโอ้โหเครื่องเล็กใช้แชร์ไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไรกดนิ่งเลย แปลว่าเขาทรมานนะเนี่ยนะ แปลว่ารุ่นใหม่นี่เขาทรมานนะเนี่ย เนี่ยโอ้โหแชร์ออกไปไม่ได้เลย
แชร์แล้วค่ะ
มา
ใคร
กดแชร์ออกไปแซ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเหรอเดี๋ยวดูให้นะ
ชื่อหน่อย
อ่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ชื่อหน่อยค่ะวันนี้จะถูกหวยฮานอยไหมเดี๋ยวดูให้ว่าหวยฮานอยเจ้าจะถูกไหมไพ่บอกไม่ถูกครับเก็บเงินไว้ดีกว่าครับ นะไพ่เป็นไพ่สี่เหรียญครับเสียเงินมาเปล่าประโยชน์อย่าไปเล่นเลยไพ่มันว่าไม่ถูก นะ เจ้าเข้าใจไหม นะ ถ้าไพ่บอกไม่ถูกก็อย่าไปเล่น พอเล่นแล้วมันจะเสีย เข้าใจไหม มันไม่มีประโยชน์ เร็วเข้าแซ่ นะอย่าไปเล่น เล่นแล้วมันจะเสียแล้วก็เสียดายแล้วก็เสียเงินแล้วก็เปล่าประโยชน์นะ
เขาบอกเข้าใจค่ะอาจารย์
นะเข้าใจแล้วก็แปลว่ารู้แล้วนะเอามานะ บางทีเราก็อยากเล่นนะมันก็อยากได้เงินเข้าใจนะคำว่าอยากได้เงินเนี่ยใครๆก็อยากได้แต่ถ้าเล่นแล้วมันเสียถ้าดูอย่างนี้เล่นแล้วเสียก็อย่าไปเล่นมันเลยนะเวลาเนี่ยนะ
ถ้ามาดูแล้วอาจารย์บอกว่าเล่นได้อะได้ถูกอะถ้าถูกจริงนะ ถ้าเขาบอก
ถ้าอาจารย์ว่าถูกมันก็จะถูกนะเพราะฉะนั้นเจ้าอย่าเพิ่งเล่นนะกดแชร์ออกไปแซ่
ออยดี้
ออยดี้23ถ้าหนูทำงานออฟฟิศจะดีไหมคะ
สาม
ไพ่บอกดีนะเจ้าอายุ23นะ ก็ดีอ่ะไพ่ทำงานออฟฟิศอ่ะนะออยไพ่วันนี้ก็คือว่าเขาก็ยอมรับในฝีมือของเจ้านะ3วันนี้ นะ กดแชร์ออกไปแซ่ ทอ เอา เร็ว คนละ 9,999 แชร์
เงียบ
ออยหนูทำงานร้านกาแฟ คือคุณถามผมให้ถามได้คนละหนึ่งคำถามนะครับไม่ได้ให้ถามแบบเยอะแยะนะ อ๋อก็จริงอ่ะคุณก็ไปทำออฟฟิศดีกว่านะ ใครว่างั้นก็ว่าไปนะไอ้เรื่องร้านกาแฟก็ว่าไปอีกคำถามหนึ่งนะ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เร็วแค่ นะ คนละ 9,999 แชร์ นะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ ถ้าเวลาหมดผมก็ไป นะติดต่อนะครับนะดูดวงนะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15ตามนี้นะครับนะ เอาละแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรานะ Facebook อาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะก็เข้ามากันนะดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสดผมจะตอบให้แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลผมออกจากรายการเมื่อกี้ผมก็เจอ นะผมออกจากรายการทีไรคนมาถามทุกทีอ่ะ นะมาแบบคือถามไปงั้นๆอ่ะนะพูดตรงๆนะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะคนละ 9,999 แชร์ไง นะ อย่าลืม นะ เอามา เร็วเข้า อย่าลืมสิคนละ 9,999 แชร์
แชร์หมดยัง
แชร์หมดแล้วเนี่ยอาจารย์โอ้แชร์ยากมากเลยไม่รู้เป็นอะไร อาจารย์เขาไม่คุ้นกับการเปลี่ยนแปลงของระบบเนี่ย นะ เอาละเวลามันก็จะหมดแล้ว นะมุก ซื้อเบอร์หวย มาจะถูกไหม ไพ่ว่าไม่ถูกนะไพ่2เหรียญ50-50ไพ่ว่างั้นนะ แต่ในที่เนี้ยผมว่าไม่น่าถูกนะดูอาการแล้ว นะ2เหรียญ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว คนละ 9,999 แชร์ไง เอาเร็ว นะ เบอร์มันแปลกๆนะเนี่ย วันนี้เป็นอะไรอะทำไมเป็นแปลกๆอย่างนี้ ไม่เข้าใจเลย นะ
ฤาษีตรงนั้นอยู่ใช่
หรือสีอะไร
หน้าคอมหน้าคอมในบนคอมอ่ะ
อยู่ทำไม
อ๋อไปไว้ที่อื่น
ทำไมอ่ะ
บนคอมอ๋อบนคอมเอาไปไว้หน้าหิ้งแล้วใช่ไหม
เออ
อ่า
เนี่ยอาจารย์โอมีอะไรจะกล่าว อาจารย์โอจะกล่าวอะไรว่ามาเซ เร็ว
คนที่ฝึกดูไพ่ยิปซีเอาเองไม่มีครูแล้วไปดูดวงอ่ะ เก็บค่าครูอะ
อาจารย์โอบอกว่าให้ระวังนะ คนที่ฝึกอ่ะดูไพ่ยิปซีเองแล้วไปเก็บค่าครูมันจะมีปัญหาทีหลัง นะ โดยท่านอาจารย์โอ
บอกว่าต้องมีครู
มันต้องมีครู
เราต้องไหว้ครูด้วย
ต้องไหว้ครูต้องทำพิธีชั้นสูง
ไม่ต้องสูงหรอก
เข้าใจไหม โอ้อะไรเนี่ย
ต้องดูให้ไหมมันจะออกอยู่แล้วใช่เหรอ
จะออกละ เอาละเวลามันหมดละนะโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานไปละอ่ะ